Mazda 3 นะครับ ติดแร็คจักรยานบนหลังคานะครับ บรรทุกจักรยาน 2 คันนะครับ อย่างแรกติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อน พอติดคานขวางเรียบร้อยนะครับ เราค่อยเอาแร็คจักรยานนะครับ ไปวางบนคานขวางอีกทีตัวแร็คจักรยานเป็นตัว บรรทุกจักรยานทั้งคัน thule proride 598 นะครับ สีดำคานขวางเป็นสีดำเป็น wing bar Black นะครับ wing bar Evo Black นะครับตัวนี้ แร็คจักรยานสีดำเช่นเดียวกันนะครับ มีสาย strap ประคองล้อหน้า มีกุญแจล็อกกันจักรยานหาย มีสาย strap ประคองล้อหลังนะครับ ยึดจับที่ตัวเฟรม ตัวคานมีกุญแจล็อกกันคานหายนะครับ ถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานรับน้ำหนักได้100 กิโลครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับสำหรับแร็คจักรยานบนหลังคา thule proride 598 Black นะครับ พร้อมตัวคานขวาง thule Evo wing bar Black นะครับ ขอบคุณครับ